ขอมอบรางวัลนี้ให้กับผู้ที่แก้ปัญหาเพื่อประเทศของเรา ศาสตราจารย์ยานิน นักวิชาการสถาบันวิทยาศาสตร์และผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันคณิตศาสตร์แห่งชาติ
แม่ครับ ผมภูมิใจในตัวแม่
ขอบใจนะลูกชัด
เฮ้ยแย่แล้ว
ระวัง
หลบไประวัง
ลูกชัดหลบไป
แม่ครับ
ฉันตายแล้วไม่ใช่เหรอ ที่นี่ที่ไหน
นั่นไงยานินลูกสาวคุณทิติพัฒน์กับภรรยาเก่าอยู่บ้านนอกมาสิบแปดปีสองเดือนก่อนเพิ่งกลับมาเพราะแม่เธอจากไป
ฉันนี่ฉันฉันกลับมาเกิดในร่างสาวน้อยที่ชื่อเดียวกันเหรอ
พี่คะมาอยู่นี่เองลองชิมดูสิโอ้มือฉันลื่นนะ แต่ไวน์ดีๆแบบนี้ที่โตมาจากบ้านนอกคงไม่ถูกปากแล้ว ฮะ
ขอโทษนะ มือฉันก็ลื่น
เธอบ้าหรือไง
คงถูกปากเธอนะ
ไม่มีมารยาทเลยทำไมลูกสาวถึงเป็นแบบนี้
ไม่มีมารยาท
เมื่อกี้ตอนเธอรังแก ฉันเห็นพวกคุณเอาแต่หลบไม่พูดอะไรสักคำ ตอนนี้กลับชี้นิ้ววิจารณ์ฉันแบบนี้พวกคุณเรียกว่ามีมารยาทเหรอ
ทำไมเธอเหมือน เปลี่ยนเป็นอีกคนเลย
นี่นี่ดูโน่นสิเขาดูอะไรกันน่ะ
คุณจิรายุ
ไหนไหนอาจารย์อยู่ไหนอะฮะ
มาแล้ว
ไหน
คุณจิ
ไงเดินมาแล้ว
คนคนนี้คือ ฉันกับสามีพานักศึกษากลับมารับใช้ชาติแต่เขาสละชีวิตเพื่อปกป้องนักศึกษา
ทายาทบริษัทอิทธินันกรุ๊ปคุณจิรายุอิทธินันสง่าผ่าเผยจริง
ๆเขานามสกุลเดียวกัน หรือเป็นทายาทอิทธินันของฉัน คุณกับศิรชัด เป็นอะไรกัน
ทำไมเรียกห้วนๆแบบนั้นล่ะ
ชื่อ
ไม่มีมารยาทเลยอ่ะมันนี่คุณจิรายุขอโทษด้วยครับเธอคือลูกสาวผมเองโตมาจากบ้านนอกไม่ค่อยรู้เรื่องคุณจิตใจกว้างขวางอย่าถือสาเลยนะครับ <laughs> แกกล้าเรียกชื่อคุณปู่ของคุณจิรายุได้ยังไงยังไม่รีบขอโทษอีก
คุณปู่เหรอศิรชัดคือลูกชายฉันงั้นพ่อหนุ่มน้อยนี่ก็คือ เหลนงั้นเหรอศิรชัด ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
แก แกหุบปากไปเลยแกยังจะแช่งท่านประธานอีกเหรอ
ผู้เฒ่าบ้านผมสุขภาพแข็งแรง และมีชีวิตสุขสบายดี คุณทิติพัฒน์
ครับ
คุณสอนลูกสาวเด็กกล้าหาญมากจริง
ๆเออเออคุณจิรายุ
ลูกฉันยังมีชีวิตอยู่
แม่แกสั่งสอนมายังไงทำไมไม่มีมารยาทเลย
ทำไม เวียนหัวแบบนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูเหมือนจะยังไม่ชินกับร่างนี้ ในความทรงจำของร่างนี้ มีของที่รอบรู้เรียกว่า โทรศัพท์ สิระชัด
ศิรชัดผู้นำตระกูลอิทธินันเนื่องจากปัญหาด้านสุขภาพจึงรักษาตัวอยู่ต่างประเทศ
แม้แต่ตำแหน่งของปานยังเหมือนกัน นี่ นี่คือลูกชัดของฉันเหรอ ลูกชัดเด็กดีของแม่ ทำไมแป๊บเดียวถึงกลายเป็นตาแก่ผมงอกแล้วล่ะ
มัวทำอะไรอยู่ยังไม่รีบออกมาอีก ชักช้าอยู่นั่นแหละน้องแกเตรียมตัวเสร็จแล้วเนี่ย
พ่ออย่าโมโหสิคะ พี่เพิ่งมาจากบ้านนอก ที่บ้านไม่ได้สอนก็เป็นเรื่องปกติ
ไม่ง่ายเลยกว่าจะได้ร่วมงานเลี้ยงเมื่อคืนแกไปหาเรื่องคุณจรายุอีก ไม่รู้เลยว่าเขาจะแก้แค้นเรายังไง
เท่าที่ฉันรู้จักตระกูลอิทธินันท์ พวกเขาถูกปลูกฝังให้เป็นคนอ่อนโยนและเมตตา ไม่มีทางแก้แค้นหรอก ตอนนี้ฉันจะเปลี่ยนชุด เชิญออกไปก่อน
ฉันยังพูดไม่จบเลย โอ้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 
เอ๊ะพ่อ สายตาเมื่อกี้นี้น่ากลัวมากเลย
อย่าว่าแต่แกเลยเมื่อกี้ฉันก็ตกใจเหมือนกัน สายตาเมื่อกี้ ดุดันเหมือนคนผ่านอะไรเยอะเกินวัย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เดี๋ยวนี้มีแข่งคณิตศาสตร์ด้วยเหรอ น่าสนใจดี นี่มันง่ายเกินไปแล้วมั้ง
นี่ดูอย่านินสิ สอบเข้าร่วมได้แค่ร้อยกว่าคะแนน ตอนนี้มาทำเป็นเด็กเรียนอะไรก็ไม่รู้
เลิกแสดงได้แล้ว ไม่กี่นาทีพลิกหนังสือจนหมดแล้ว เธอเป็นที่โหล่ของห้องสายศิลป์โจทย์คณิตศาสตร์ยากระดับนี้ไม่เข้าใจด้วยซ้ำ
สองบี
อะไรนะ
คำตอบข้อนี้คือ สองบี
จะเป็นไปได้ไง นิสาได้ที่หนึ่งของฉัน ข้อนี้ทำมาชั่วโมงหนึ่งแล้วยังทำไม่ได้เลยอะ ให้ตายเถอะ ตอบถูกด้วยอ่ะ สองบีจริงๆ
เธอดูเฉลยก่อนใช่ไหม
แค่ดูก็รู้ผลแล้ว ไม่ต้องดูคำตอบหรอก ฉันย้ายไปอยู่สายวิทย์น่าจะเหมาะกว่า
ใหญ่บ้านนอกพ่อต้องใช้เส้นตั้งเท่าไหร่กว่าจะยัดเข้ามาได้ สมองหมูอย่างนี้แล้วยังจะอวดดี รอดูคะแนนสอบปลายภาคเถอะ ถ้ายังได้ที่โหล่อีก พ่อต้องส่งกลับบ้านนอกแน่
หลบไปหลบไป
หัวโจกมาแล้ว
หัวโจกมาแล้ว รีบหลบเร็ว รีบหลบเร็ว
หลบไป
เป็นไง พี่หล่อไหม
หล่อครับ
โคตรหล่อเลย
หล่อโคตร
เมื่อกี้เห็นมาฉัน
เก็บหนังสือขึ้นมา
ฮะโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้
ฉันฟังผิดหรือเปล่า กล้าสั่งลูกพี่เนี่ย
นี่ไปถึงลูกพี่วัดหัวโจกผู้โด่งดังของโรงเรียนนะ
หน้าตาก็ดีทำไมอวดดีอย่างนี้เนี่ย
ลูกพี่โชว์ให้ดูหน่อย
ฉันจะพูดอีกรอบ เก็บขึ้นมา
ถ้าฉันไม่เก็บล่ะ
เอา
มองอะไร
แล้วเหรอป๊อจัง ไปซะละ
ว่าจะเจ๋ง
เฮ้ย
ฉันเคยผ่านยุคสงคราม และฝึกการป้องกันตัวจากทหาร ตอนนี้เก็บได้หรือยัง
ให้ตายเถอะฉัน นี่ฉัน โดนผู้หญิงคนหนึ่งเตะจนล้มเหรอ
ลูกพี่วัดปล่อยเธอไม่ได้นะ
ใช่ฮะปล่อย
จะทำอะไรนะฮะ
วันวันไม่ตั้งใจเรียน ตั้งแต่รังแกนักเรียนหญิง แต่ละคนย้อมผมสีฉูดฉาดแต่งกายก็ไม่เรียบร้อยไม่มีความเป็นนักเรียนสักนิด
ตีได้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวช้ำ
ฉันเก็บเองฉันเก็บเอง อ๋ออ๋อนี่เก็บเรียบร้อยอ๋อเอานี่เอาไปเลย
ฮะ ทำไมเธอพูดจาแก่จังเนี่ย
ช่วยพ่อแม่สั่งสอนนายไง
ฉันไม่มีพ่อแม่
งั้นพ่อแม่นายคงโชคดีมาก ถ้ามีคงทำพวกท่านโมโหตาย
เธอ ศิรชัดตระกูลอิทธินันท์กลับมารักษาตัวในประเทศ
ในนี้มีแต่คนใหญ่คนโตอาศัยอยู่เป็นตระกูลเก่าแก่มากเชียวนะ สาวน้อยเธอรู้จักเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ
อืม คฤหาสน์วังหลวงนี้เป็นเรือนหอที่ตระกูลอิทธินันเตรียมไว้ให้ฉันตอนแต่งงาน
ขวางเขาไว้ ขวางไว้ ขวางไว้ขวางไว้พวกเรา ขวางไว้ขวางไว้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ขวางไว้ เอาไปเลยขวางไปเลย ไม่ได้ไม่ได้ผ่านไม่ได้ตรงนี้ ขวางไปก่อนขวางไว้ ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้
เหมือนฉันได้ยินคนเรียกชื่อเล่นฉัน
ลูกฉัน
ลูกฉัน
เธอเป็นใครเน่ะ เข้ามาได้ยังไง
เข้าจากประตูหลัง
เธอคือ คุณหนูคนโตตระกูลวัชรเมธีน
ได้ยินว่าคุณศิรชัดป่วยหนักเลยตั้งใจมาเยี่ยมโดยเฉพาะ หวังว่าคุณจะอนุญาต
ไม่สะดวกครับเชิญกลับไปเถอะ
ถ้าฉันจำไม่ผิด รหัสตู้เซฟที่สำคัญที่สุดของตระกูลคุณน่าจะเป็น หกเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง แซด บี สามศูนย์ เจ
รหัสสำคัญของตระกูลมีแต่ผู้เฒ่ากับฉันที่รู้รหัสเปลี่ยนทุกเดือนเป็นไปไม่ได้ที่จะรั่วไหล เธอเป็นใครกันแน่
ไว้คุณศิรชัดฟื้นเมื่อไหร่คุณก็รู้เองตอนนี้ฉันเข้าไปได้หรือยัง
เชิญด้านในครับคุณหนูยานิน
รหัสลับชุดนี้ ฉันเป็นคนออกแบบเอง แปลงค่าวันที่ด้วยการเลื่อนค่าคงที่คำนวณออกมาง่ายมาก
หรือว่า ผู้เฒ่าเป็นคนบอกเธอ เธอกับผู้เฒ่าเป็นอะไรกันแน่
ลูกชัดวิ่งช้าหน่อย
คุณหนูยานิน เชิญด้านในครับ
ลูกฉัน ทำไมถึงดูซูบแบบนี้ ลูกฉัน แม่อยู่นี่ ไม่ต้องกลัวนะลูกฉัน
ลูกชัดเหรอ ทำไมคุณยานีถึงเรียกคุณปู่แบบนี้
คุณชายใหญ่ครับข้อมูลคุณยานินสืบมาแล้วครับ ตระกูลวัชระเมธีเพิ่งย้ายเข้ามาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับอิทธินัน นามสกุลของแม่คือสิริกุลบรรพบุรุษเป็นชาวนาอยู่ชนบทยิ่งไม่เกี่ยวข้องกับอิทธินันครับ
เธอเป็นใครกันแน่นะ
ต่อไปฉันจะมาเยี่ยมเวลานี้ทุกวันสแกนฉันเพิ่มเพื่อนหน่อย
ท่าทีอะไรของเธอเธอพูดอะไรแล้วคุณชายใหญ่ต้องทำตามงั้นเหรอ นี่
โอ้
เจอกันพรุ่งนี้นะยุ
ยุเหรอ โดนเด็กม.ปลายเรียกแบบนี้แปลกชะมัด ยิ่งไปกว่านั้นคือ รู้สึกว่าเธอควร เรียกฉันแบบนี้
ฉันก็ติดข้อนั้นเหมือนกันนะนักเรียนคะนี่คือยานินย้ายมาจากสายศิลป์ปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะ
เอ๊ะ ทำไมเธอย้ายมาห้องเรา
คะแนนสอบเข้าได้แค่ร้อยกว่าคะแนนได้แค่ย้ายมาที่ห้องแย่สุดนะสิ
เธอนั่งตรงนั้นแล้วกันนะ
เช นี่ ก่อนหน้านี้เธอจงใจเรียกร้องความสนใจจากฉันตอนนี้ย้ายมาอยู่ห้องเดียวกับฉันแล้วยังนั่งข้างฉันอีก เช ว่ามาเถอะ ต้องการอะไรกันแน่
เด็กๆทุกคนในห้องห้ามสูบบุหรี่นะ
ไม่อยากได้กลิ่นบุหรี่เหรองั้นครูก็ออกไปสิ
นั่นสิ ออกไปเลยสิถ้าไม่อยากได้กลิ่นน่ะ
นี่
โอ้ยานิน ก่อนนี้พี่วัดแค่อ่อนข้อให้อย่าทำเป็นได้คืบเอาศอก
ให้พวกนายเลือกสองทางใส่หัวออกไป หรืออยู่ในนี้อย่างสงบเสงี่ยม ห้ามส่งเสียงและมีกลิ่นแม้แต่น้อย ไม่อย่างนั้น
เออง่วงพอดี ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน เออง่วงพอดี ฉันขอนอนก่อนแล้วกัน
ไม่ใช่สิพี่วัดนี่พี่กลัวผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่นเหรอ
ลูกผู้ชายไม่ทำผู้หญิงไว้ ถ้ายังบ่นอีกนายก็ไสหัวออกไป เจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
ยานินี่เลิกเรียนปุ๊บก็หายไปเลย หายตัวอย่างกับผี
คุณณภัทร
ครับ
รบกวนเตรียมมื้อเย็นให้ฉันด้วยฉันอยากอยู่เป็นเพื่อนลูกฉันอีกหน่อย
ครับผมไปเดี๋ยวนี้แหละ เอ๊ะ ทำไมฉันทำตามคำสั่งเธอเลยนะ ยังกับว่าเธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แต่แรก คุณหนูครับผมเตรียมรถไปส่งนะครับ
ไม่ต้องหรอกฉันจะแวะไปห้องสมุดดูงานวิจัยคณิตศาสตร์ล่าสุด คุณกลับไปเถอะ
ฮะ นั่นยานินไม่ใช่เหรอ ผู้หญิงคนนี้คงไม่ได้ตามฉันมาหรอกนะ นี่เธอคิดกับฉัน <laughs>
คุณชายน้อยคุณยิ้มอะไรเหรอครับ
คุณไม่เข้าใจหรอก
ได้ยินว่าย้ายไปเรียนสายวิทย์แล้ว สายศิลป์ยังเรียนไม่รู้เรื่องเรียนสายวิทย์อะไรกัน
ผู้ที่ไม่เคยเห็นโลกกว้างเข้าใจว่าโลกมีเท่านั้น
หมายความว่าไง
ไม่เข้าใจก็ไปถาม เอ ไอ สิไม่ทันยุคเลยจริงๆ
เอ๊ะแก อืม
นิสาออดิชั่นของบริษัทอิทธินันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยแม่คะรอบคัดเลือกกำหนดให้เราเลือกเพลงจากปีมะโว หนูร้องไม่เป็นโปรดิวเซอร์คิดได้ไงก็ไม่รู้
อืม ได้ยินว่าคุณท่านศิรชัดชอบเพลงเด็กสมัยก่อนที่สุดแล้ว ตอนนี้ท่านไม่สบายคุณจิรายุจัดงานออดิชั่นนี้ขึ้นก็คงทำเพื่อเติมเต็มความฝันของท่านมั้ง
เมื่อก่อนตอนที่ลูกชัดงอแง ฉันจะร้องเพลงเด็กกล่อมเขานอน ลูกชัดของแม่ คงคิดถึงแม่มาก
ออดิชั่นครั้งนี้จะใช้เงินทุนไป ห้าพัน ล้านนี่มันโอกาสดีเลยนะ
สมัครยังไง ฉันจะเข้าร่วมด้วย
นิสาฝึกร้องเพลงตั้งแต่เด็กยังเคยมีอัลบั้มกับเล่นละครอีกเขาสมัครก็สมควรอยู่แล้วแกยุ่งอะไรด้วยล่ะ
ฉันว่านะพี่ทั้งตัวพี่มีแต่กลิ่นจนๆยังคิดจะร้องเพลงอีกอย่าไปขายหน้าดีกว่า
นิสา ลิงก์สำหรับออดิชั่นฉันส่งให้เธอแล้วไปสมัครเองก็แล้วกัน
ไม่ใช่สิ แม่ทำไมแม่ถึง
คนอย่างเขาสมัครไปก็ทำให้ลูกยิ่งเด่นไม่ใช่เหรอหืม
แม่หนูพูดถูกฮะ
นายบอกว่ายานินแอบชอบนาย จริงเหรอ
รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
<coughs> นายคิดดูเธอแหย่ฉันหลายครั้งเพราะอะไร
อืม
ก็เพราะเธออยากเรียกร้องความสนใจจากฉัน เธอสอบเข้าสายศิลป์ด้วยคะแนนห่วยๆแค่ร้อยกว่าเพราะจงใจย้ายมาอยู่กับเรา
อืมอืม
แถมยังเสแสร้งอ่านหนังสือทุกวันนั่นเพราะอะไรก็เพราะอยากให้ฉันมองเธอใหม่ไง
อ๋อ
ฮะ
ลูกพี่วัดพูดถูก
ดังนั้น ฉันมีไอเดียดีๆ จะแก้แค้น
อ๋อ ยังไงอะ
ตามจีบเธอ
หา
ทำให้เธอสนใจ
หา
ตอนที่เธอตกหลุมรักฉัน คอยปฏิเสธเธอต่อหน้าทุกคน
โอ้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 
ลูกพี่วัดฉลาดจริงๆ ถึงตอนนั้นเธอก็จะขายหน้าได้ร้องไห้เออกิโมโป่งแน่
ยานิน ฉันซื้อชานมมาให้ หวานมากๆนะ
ฉันไม่มีเวลาเล่นกับนายมีอะไรว่ามา
นี่เธอยังดูไม่ออกเหรอ ฉัน กำลังจีบเธอ
สมองนายโดนฉันตบจนโง่เลยเหรอ
เธอเลิกเสแสร้งได้แล้วจะรู้น่า จริงๆแล้วเธอแอบชอบฉันมานานแล้ว อย่าทำแบบนี้สิ หาอะไรน่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยหา เออ